คุณเคยจินตนาการไหม ถึงที่รกร้างว่างเปล่า ไร้ซึ่งสัญญาณไฟฟ้า ไร้ผู้คน ไร้ความหวัง แต่กลับมีเสียงเพลงดังกระหึ่มก้องกังวาน นั่นแหละคือสิ่งที่เรากำลังจะสร้างขึ้นในชีวิตของเรา การเปิดเพลงในที่รกร้างไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์ แต่เป็นเรื่องของจิตใจที่แข็งแกร่ง หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างแรงกล้า ชีวิตมันก็เหมือนที่รกร้างนั่นแหละ บางครั้งมันมืดมิด เงียบเหงา และดูเหมือนไม่มีทางออก แต่คุณนั่นแหละคือเครื่องเล่นเพลงของคุณ คุณมีพลังที่จะสร้างเสียงเพลงของคุณเองได้ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร คุณอาจจะคิดว่าฉันไม่มีความสามารถ หรือฉันไม่มีโอกาส แต่ผมบอกคุณได้เลยว่า นั่นเป็นแค่เสียงที่อยู่ในหัวของคุณ จงปิดมันซะ คุณมีความสามารถที่ซ่อนอยู่มากมาย รอแค่ให้คุณปลดปล่อยมันออกมา จงเริ่มจากการลงมือทำเล็กๆ น้อยๆ ในทุกวัน เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ มองหาโอกาสในทุกวิกฤต และอย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะความล้มเหลวคือครูที่ดีที่สุด ความสำเร็จไม่ได้วัดจากจำนวนครั้งที่คุณล้ม แต่วัดจากจำนวนครั้งที่คุณลุกขึ้นยืนได้ต่างหาก จำไว้ว่าคุณคือผู้สร้างสรรค์เพลงชีวิตของคุณเอง จงเขียนเนื้อเพลงที่สวยงาม ทำนองที่เร้าใจ และร้องมันออกมาด้วยความมั่นใจ แม้ในที่รกร้างที่มืดมิดที่สุด เพลงของคุณจะส่องแสงนำทางให้ตัวคุณเอง และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น จงเป็นเหมือนเครื่องเล่นเพลงพลังงานแสงอาทิตย์ ที่สามารถสร้างเสียงเพลงได้ แม้ไม่มีไฟฟ้า เพราะพลังงานที่แท้จริงมาจากข้างในตัวคุณ จุดประกายไฟในตัวคุณให้ลุกโชน แล้วทั้งโลกจะสว่างไสวัย เริ่มวันนี้เลย ลงมือทำอะไรสักอย่างที่จะทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายของคุณมากขึ้น อย่ารอให้โอกาสมาหาคุณ จงสร้างโอกาสด้วยตัวคุณเอง แล้วคุณจะพบว่าคุณเองก็สามารถเปิดเพลงในที่รกร้างได้ และเพลงของคุณจะดังกระหึ่มไปทั่วทั้งจักรวาล แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามช่อง Song Spectrum และเข้าไปฟังเพลงมันๆในช่องด้วยนะ